ค่ะวันนี้พชิกาพาชมเรื่องราวของน้องลูกชิ้น น้องแมวจร ที่เคยเป็นแมวจรแต่ตอนนี้มีบ้านอยู่แล้วนะคะ น้อง เมื่อประมาณปลายปีที่แล้วปี 2563อะค่ะน้องมาป้วนเปี้ยนอยู่แถวหน้าร้าน แล้วก็ มีอยู่2 วันที่น้องเนี่ยไม่กินข้าวไม่กินอาหารไม่กินขนมเลย ก็เลยพาไปหาหมอ หมอบอกว่าเป็นไข้หัดแมว ซึ่งถ้าไม่พาไปหาหมอตั้งแต่แรกเริ่มหรือว่ารีบพาไปเนี่ยน้องก็อาจจะ เสียชีวิตได้ คราวนี้ น้องเนื่องจากน้องเขาเป็นแมวจรเราก็เลยเป็นห่วงว่า นอกจากไข้หัดแมวแล้วเนี่ยเป็นอย่างอื่นอีกไหมก็เลยตรวจเลือดเพิ่มเติม ก็พบว่าน้อง อาจจะโชคร้ายน้องเป็นลูคีเมีย ซึ่งเป็นโรคที่รักษาไม่หาย แล้วก็คุณหมอบอกว่า อะไรครับลูก แม่กำลังเล่าเรื่องให้ FC ฟังลูก คุณหมอบอกว่าเขาอาจจะอยู่กับเราได้ 3 เดือน 6 เดือนหรือ 1 ปีหรือมากกว่านั้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับการดูแลแล้วก็สุขภาพจิตของน้อง ถ้าน้องไม่เครียดน้องก็จะอยู่ได้นานนะคะ เอาละค่ะเริ่มปวดแล้วค่ะ ก็วันนี้พอหอมปากหอมคอเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่า ดูแล้วน้องอยากจะลงแล้วนะคะ ส่วนอาการตอนนี้ของน้องปกติแล้วก็กินเก่งเล่นเก่ง อ้อนเก่งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงคลิปต่อไปก็จะ เอาความน่ารักของน้องมาให้ชม แล้วก็นอกจากความน่ารักของน้องลูกชิ้นแล้วเนี่ย ช่องเราอาจจะมีเรื่องอื่นๆพาให้ชมอีกต่อไปในคลิปต่อไป แล้วก็ฝากช่อง LUKCHIN Official ตามลิงก์ด้านล่างด้วยนะคะอีกช่องหนึ่ง ของบ้านเรามี2ช่องค่ะ ขอบคุณค่ะ ลูกชิ้นขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ